เห็นคลื่นยักษ์นั้นไหม ขึ้นมานี่มันอะไรกางเกงเหรอเอามานี่ฉันจัดการเอง มันถุงขยะ ฉันจะไปสำรวจอะไรต่อแล้วนะ ไปด้วยสิโอ้ย รอฉันหน่อย ฉันจะออกไปข้างนอกชายฝั่งเธอต้องดูแลข้างบนให้ดี จากนี้ไป ฉันจะกลับมาหาเธอแน่นอนฉันสัญญา รอฉันก่อน <laughs> โรบินโอ้ย กางเกงฉันถกแล้ว ไม่ต้องห่วงฉันเดี๋ยวฉันก็กลับมา ภารกิจฉันยังไม่เสร็จสิ้นฉันมาช่วยเธอแล้ว ผมเป็น safety guard ครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ <laughs> เดินผ่านเฉยเลย